เรื่องที่ห้า เรื่องที่ห้าโหคอแห้งเลยจิบน้ำนิดนึง สนุกดีนะฮะเล่าไปเล่ามา มีคนถามว่าไดโนเสาร์ตายไปก่อนน้ำท่วมโลกไหม ผมคิดว่าตายก่อนสร้างโลกเสร็จด้วยซ้ำ อาจจะตายก่อนสร้างมนุษย์ด้วยซ้ำอาจจะอยู่ในช่วงวันที่ ห้าหรือวันที่หกผมก็ไม่รู้แล้วก็ไอ้อุกกาบาตชนโลกมันก็ไม่มีในพระคัมภีร์ที่บันทึก นะฮะแต่มีเรื่องของ เอ่อโซโดมโกโมราถูกถูกเผา เอ่อเมืองล่มด้วยด้วยไฟจากฟ้าผมไม่รู้ตอนนั้นยุคอับราฮัมมีไดโนเสาร์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม อันนี้เป็นเป็นข้อมูลเฉยๆทางเชิงวิทยาศาสตร์ที่เขาตั้งข้อสมมติฐานจริงไม่จริงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หอบาเบล อ่าหลายคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ว่าเฮ้ยหอบาเบลอยู่ที่ไหนอะไรอ่ามันก็เป็นเรื่องรองๆลงมานะฮะแต่หอบาเบลก็มีการค้นหาเหมือนกัน นะมีการคนก็อยากรู้ว่าหอบาเบลอยู่ที่ไหนเหมือนพอๆกับสวนเอเดนพอๆกับเรื่องอื่นๆนะครับอยู่ในปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดงั้นวันนี้เรื่องอยู่ในปฐมกาลค่อนข้างเยอะ นะเป็นหมวดหนังสือโบราณ นะหอบาเบลก็ถูกสร้างขึ้นที่ดินแดนชินานะฮะแล้วก็วิธีทำก็คืออะไร เอาอิฐ นะฮะมาทำอิฐโดยการเผาเผา อิฐหรือเผาดินเนี่ยให้แข็งเสร็จแล้วก็เอายางมาต่อย ถือว่าเป็นพัฒนาการของมนุษย์แล้วตอนนั้นมนุษย์พูดภาษาเดียวกัน ก็เลยรวมหัวกันทำอะไร ทำหอขึ้นมาเขาก็บอกว่า หออันเนี้ยจะสร้างให้เทียมฟ้าเลยแล้วก็สร้างชื่อเสียงเอาไว้นะในข้อสี่ คำว่าบาเบลเขาบอกว่ารากศัพท์แปลว่าทำให้วุ่นวาย แต่ความหมายที่แท้จริงของคำนี้ก็คือประตูของเทพเจ้า แล้วก็มีทัศนคติสาม สามเรื่องด้วยกันที่เชื่อว่าเสาเนี่ย เอ้ยเออเสาหรือหอบาเบลเนี่ยคือการสร้างเสาสี่แห่งสนับสนุนรากฐานของสวรรค์ เพราะอะไรเพราะมนุษย์กลัวน้ำท่วมโลกอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเสาเออหรือหอบาเบลเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านพระเจ้า นะปัจจุบันหอ หอเหล่านี้หรือตึก tower เหล่านี้ก็มีทั่วโลกเลยนะฮะที่สูงๆนะครับ ผลปรากฏว่ามีคนตั้งข้อสมมติฐานว่าดังนั้นหอบาเบลแห่งแรกของของพระคัมภีร์ น่าจะเป็นจุดกำเนิดของพีระมิดน่าจะเป็นจุดกำเนิดของ ปูชนียสถานสูงทั่วโลก เพราะมนุษย์ต้องการเชื่อมต่อกับพระเจ้าเพราะถูกตัดขาดตั้งแต่สมัย อาดัมเอวาออกจากสวนเอเดนแล้วก็มีน้ำท่วมโลกมนุษย์ก็แสวงหาที่จะเชื่อมต่อกับพระเจ้าโดยทุกวิถีทางนะจุดเริ่มต้นของ ของการบูชาเทพ แห่ง แห่งดวงดาวก็เกิดขึ้นนั่นเองอยู่ในเมืองเออ โดยพวกชาวเคลเดียนะฮะ สถานที่ตั้งก็คือใกล้แม่น้ำยูเฟรติสและเขาก็เชื่อเรื่อง เทพเจ้าเพราะมันมีนักนักสังเกต ดวงดาว นะเขาก็สังเกตดวงดาวว่าพอพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ของการบูชาเทพ แห่ง แห่งดวงดาวก็เกิดขึ้นนั่นเองอยู่ในเมืองเออ โดยพวกชาวเคลเดียนะฮะ สถานที่ตั้งก็คือใกล้แม่น้ำยูเฟรติสและเขาก็ติสนะครับเขาก็นมัสการเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์เพราะถือว่าโอ้มีบุญคุณมากเพราะทุกเดือนพอพระจันทร์เต็มดวง น้ำจะขึ้นเต็มตลิ่งอ่ะจริงๆมันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาตินั่นเอง งั้นจุดกำเนิดของการสร้าง หอสูง นะครับหรือว่าพีระมิดเนี่ยก็เกิดขึ้นในย่านของ เมโสโปเตเมียโบราณนะฮะหรือว่าเมืองเออ นะครับแล้วก็จารึกโบราณนี้ทำให้เรารู้ว่าการเรียกชื่อในยุคของอูรุกเนี่ย ซึ่งอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สามพัน หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยได้มีการบูชาเทพเจ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นชื่อเทพแห่งดวงจันทร์ชื่อว่านันนาเทพแห่งดวงดาวชื่อว่าอีนันนาเทพแห่งดวงอาทิตย์ชื่อว่าอูตูหรืออูตูตู นะฮะก็มาจากพวกซูเมเรียนโบราณนั่นเอง นะครับแล้วก็เป็นที่มาของ พิธี พิธีอะไร พิธี ล่วงประเวณีแบบเชิง ปฏิบัติรับใช้เทพเจ้าโบราณนั่นเองเขาก็จะมีเทศกาลนะผู้ชายก็จะไปรอที่ วิหารแล้วก็ผู้หญิงก็จ่ายเงิน นะในวิหารแห่งซิกุรัตนะในยุคของเมโสโปเตเมียโบราณเนี่ยเพื่อบูชาเทพนันนาเทพแห่งดวงจันทร์ ผู้หญิงจะจ่ายเงินส่วนใหญ่ผู้หญิงจะแบบ ต้องมีลูกใครไม่มีลูกนี่ถือว่าเป็นคำสาปดังนั้นบางคนก็ต้องมีสามีแต่บางทีหาไม่ได้ผู้หญิงมีเยอะกว่าทำไง ผู้ชายก็ไปรอ ที่วิหารแล้วก็มีการล่วงประเวณีบนนั้นแล้วเขาก็จ่ายเงิน เพื่อเขาจะมีลูก อ่าเป็นการบูชาเทพเจ้าวิธีหนึ่ง อ่าอาจจะเป็นจุดกำเนิดของโสเภณีแห่งโลกก็ได้ต่อมาก็เปลี่ยนจากผู้ชายเป็นผู้หญิงเพราะว่า มันอาจจะสลับกันว่าช่วงหนึ่งผู้หญิงเยอะช่วงหนึ่งผู้หญิงน้อยบางเมืองผู้หญิงเยอะกว่าบางเมืองผู้ชายน้อยกว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะประเพณีวัฒนธรรมก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานั่นเอง นะแต่ว่าโสเภณีโลกก็เริ่มต้นที่เมืองนั้นเองเมืองเออโบราณแล้วก็เป็นจุดกำเนิดของ การบูชารูปเคารพเป็นจุดกำเนิดที่ อับรามหรืออับราฮัมแยกตัวออกมาจากเมืองเออที่กราบไหว้เทพแห่งบริวารแห่งท้องฟ้าซึ่งพระคัมภีร์เขียนอย่างนั้นนะครับอ่านี่ก็คือจุดกำเนิดของ การบูชาเทพเจ้าหรือเป็นไปได้ว่านี่คือต้นกำเนิดของหอบาเบลนั่นเองแล้วก็ถูกกระจัดกระจายไป ตามที่ต่างๆทั่วโลกนะซากวิหารโบราณก็ยังพอมีอยู่ให้เห็น นะครับที่เมืองเออเนี่ยฮะแล้วพระเจ้าให้เขามีภาษา ต่างกันไปนะฮะพูดกันไม่รู้เรื่องนะแล้วสุดท้ายมนุษย์ก็แยกย้ายกันอพยพไปตามที่ต่างๆทั่วโลกนั้นตำนานเรื่องอะไร ตำนานเรื่อง การสร้างโลกตำนานเรื่องน้ำท่วมโลกตำนานเรื่อง พิธี บูชายัน เอ่อเรื่องอะไรสัตวบูชาที่ที่ อาดัมได้กระทำเนี่ยจึงเป็นเรื่องเล่าของชนชาติ โบราณในยุคต่อๆมานั่นเองนะครับ ส่งต่อกันมา <coughs> ปัจจุบันมีการเลียนแบบหอบาเบลนะฮะเพราะหอบาเบลทำให้ภาษา ต่างกันไปนะแต่ว่าในยุโรปยุคนึงก็ทำเป็นแคมเปญขึ้นมาใช้คำว่า many tongues one voice ก็หมายความว่าโอเค แม้ว่ามนุษย์ แต่ละเผ่าแต่ละชนชาติจะพูดต่างภาษากันแต่จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันหรือเสียงเดียวกันที่ไหนฮะก็ที่ ยุโรปนั่นเองเขาก็มีการแคมเปญรณรงค์ นะเอารูปหอบาเบลขึ้นมาแล้วก็สร้างอาคารโดยใช้คอนเซปต์ของหอบาเบลนะฮะอันนี้น่าจะอยู่ที่ที่ในยุโรปนะครับ อ่าจบเรื่องหอบาเบล นะฮะโอเคไหม เคลียร์นะเอาแบบย่อๆสั้นๆนะฮะใครที่ติดตามรับชมรับฟังเนี่ยก็ก็บอกเลยว่าโอ้โห เพลินฟังเพลินนะฮะอันนี้เราเรื่องที่สาม ของของพุทธที่สามเนี่ย เดี๋ยวมันจะแบบ ลดลดความสนุกลงไปเรื่อยๆเพราะว่าเออเรื่องแรกมันมันจะตื่นเต้นนะฮะเรื่อง ที่สองเรื่องที่สามมันก็ลดลงไปแต่ผมส่วนตัวผมสนุกทุกเรื่อง นะฮะเพราะว่ามันมีให้ตามแล้วมันก็มีความอะไรไปถึงทางตัน คือพอท่านศึกษาระดับหนึ่งโอ้เจอเจอเจอสุดท้ายมันหมดละ มันไม่รู้จะไปไหนต่องั้นก็พอโอเคพอใจนะถือว่า happy พอใจในระดับหนึ่งแต่ถ้าใครมีข้อมูลที่มากกว่า ก็ส่งมาได้นะฮะมีมากกว่าที่ที่ผมเล่าไว้เนี่ยส่งมาให้ดูได้เผื่อจะไปศึกษาต่อยอดแต่ถ้าซ้ำแล้วไม่ต้องส่งเพราะว่าโอ้ไม่ไหวแล้วข้อมูลถ้ามันเดิมมันเหมือนต้องมานั่งอ่านใหม่ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องส่งมาฮะส่งอันใหม่ๆมาหรือประหลาดประหลาดมานะครับเพราะว่าเออจะได้ที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ด้วยนะถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องนะครับ